과분한 사랑을 받는 만큼 오해도 많이 받습니다. 사실이 아닌 일도 사실처럼 돌아다닙니다. 저는 그 또한 제가 감당할 일이라고
เรียกได้ว่าถูกจับตามองอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกเบอร์หนึ่งของประเทศเกาหลีใต้อย่างคิมซูฮยอนหลังตกเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของนักแสดงสาวคิมแซรนล่าสุดพระเอกหนุ่มก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกแล้วค่ะโดยเริ่มต้นการแถลงข่าวคิมซูฮยอนนะคะได้กล่าวคำขอโทษเป็นครั้งแรกแต่กลับไม่ใช่คำขอโทษที่หลายคนรอฟังค่ะโดยคิมซูฮยอนนะคะกล่าวว่าก่อนอื่นผมต้องขอโทษที่ทำให้ผู้คนมากมายต้องทนทุกข์กับข่าวนี้และผมรู้สึกเสียใจที่คิมแซรนผู้ล่วงลับไม่ได้จากไปอย่างสงบผมคิดว่าตัวเองขี้ขลาดผมมักกังวลและยึดมั่นในสิ่งที่ผมมีอยู่มากจนเกินไปจนไม่สามารถวางใจได้ถึงแม้สิ่งที่เข้ามามันจะเป็นความปรารถนาดีที่มีต่อผมเพราะว่าผมกลัวการสูญเสียจึงวิ่งหนีและปฏิเสธทุกครั้งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงออกมาพูดในตอนนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าผมพูดทุกอย่างออกไปแฟนๆและบริษัทของผมจะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการพูดในครั้งนี้ทุกครั้งที่มีการเปิดโปงเรื่องของผมกับคิมแซรนผมคิดกับตัวเองว่าเอาเลยมาเปิดเผยความจริงกันผมจะพูดความจริงเพื่อยุติสถานการณ์ที่เหมือนอยู่ในนรกนี้ให้ได้ผมคิดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการตัดสินใจของผมว่าผมจะทำให้ทุกคนรวมถึงตัวผมเดือดร้อนหรือไม่และมันทำให้ผมลังเลผมคบกับคิมแซรนได้1ปีก่อนที่ซีรีส์ Queen of Tears จะออกอากาศและช่วงเวลานั้นเธอได้โพสต์รูปคู่ของเราแต่ตอนนั้นผมเลือกที่จะปฏิเสธผมเข้าใจหากพวกคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ผมตัดสินใจและพวกคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ผมมีโอกาสอธิบายเพียงครั้งเดียวดังนั้นผมจะขอบคุณมากหากพวกคุณจะฟังในสิ่งที่ผมพูดหลังจากที่ผมกลายเป็นนักแสดงผมก็ได้รับความรักมากมายดังนั้นผมจึงมีคนที่ต้องปกป้องเมื่อใดก็ตามที่มีสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างคิมซูฮยอนในฐานะมนุษย์และคิมซูฮยอนในฐานะคนดังผมคิดว่าผมจะเลือกโดยคำนึงถึงคนดังเสมอตอนที่ซีรีส์ Queen of Tears ออกอากาศผมมีเรื่องที่ต้องปกป้องมากมายในฐานะนักแสดงนำถ้าผมยอมรับว่าคบกับคิมแซรนมา1ปีจะเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงทีมงานที่ต้องทำงานกลางคืนและทีมงานฝ่ายผลิตที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับโปรเจกต์นี้แล้วพนักงานบริษัทของผมจะเกิดอะไรขึ้นผมตัดสินใจแบบนั้นเพื่อความสบายใจของตัวเองได้จริงหรอยิ่งคิดก็ยิ่งคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ควรทำผมยินดีที่จะรับคำวิจารณ์ต่างๆที่ว่าผมขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวหลังจากที่พูดคำนี้นะคะเขาก็ลุกขึ้นคำนับอีกครั้งก่อนจะนั่งลงแล้วกล่าวว่าผมมีเรื่องกังวลมากมายแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็วิตกกังวลคำพูดของผมจะส่งผลกระทบกับตัวผมอย่างไรแต่ผมคิดว่าผมควรพูดมันออกไป มีบางคนให้คำแนะนำผมว่าปล่อยให้มันเป็นไปยอมรับมันซะถ้าคุณเต็มใจที่จะรับเมื่อนั้นคุณก็จะหมดความสนใจจากผู้คนแต่หลังจากนั้นคุณจะสามารถกลับมาได้อีกครั้งถ้าผมฟังคำที่พวกเขาเตือนบางทีสถานการณ์ในชีวิตส่วนตัวของผมกับคิมแซรนอาจจะไม่ถูกเปิดเผยผมอาจจะไม่ต้องถูกข่มขู่ทุกวันเกี่ยวกับการแชร์รูปภาพบางรูปในแต่ละวันและการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างและคิมแซรนเองก็คงไม่ต้องถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ผมไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นได้ผมไม่อาจยอมรับข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จว่าเป็นความจริงได้ผมไม่เคยเดทกับคิมแซรนตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์แม้ว่าเราทั้งคู่จะเป็นนักแสดงแต่ความสัมพันธ์ของเราก็เหมือนกับคู่รักธรรมดาทั่วไปและมันไม่เป็นความจริงที่เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะได้รับแรงกดดันจากผมหรือบริษัทของผมเราคบกันด้วยความรู้สึกดีๆและหลังจากนั้นไม่นานเราก็เลิกกันแล้วเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเหมือนเมื่อก่อนเช่นเดียวกันกับคู่รักทั่วไปและในช่วงที่คิมแซรนตกเป็นข่าวคดีเมาแล้วขับผมไม่สามารถติดต่อกับเธอได้เพราะผมทราบดีว่าเธอได้คบหาอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งดังนั้นผมจึงต้องระมัดระวังในการติดต่อกับเธอเราต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตนี่อาจจะฟังดูเหมือนข้อแก้ตัวแต่ผมคิดว่าผมควรจะฟังสิ่งที่คนอื่นพูดและอยู่เงียบๆดีกว่าผมได้รับความรักอย่างล้นหลามเสมอและมักจะเกิดความเข้าใจผิดตามมาด้วยบางครั้งข่าวลือก็แพร่กระจายราวกับว่าเป็นข้อเท็จจริงผมคิดว่านั่นเป็นภาระของผมที่ต้องแบกรับแต่ครอบครัวของคิมแซรนยืนยันว่าผมผลักเธอจนตายเพียงเพราะผมเป็นแฟนเก่าของเธอพวกเขาเรียกร้องให้ผมสารภาพบางอย่างที่ผมไม่ได้ทำพวกเขากล่าวหาว่าผมคบกับเธอตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์กล่าวหาว่าผมขู่เธอเรื่องเงินดังนั้นผมจึงกลายเป็นฆาตกรหลังจากนั้นนะคะคิมซูฮยอนก็ได้เปิดไฟล์เสียงที่เขาบอกว่าเป็นเสียงจากการสนทนาผ่านโทรศัพท์ระหว่าง CEO ของ Gold Medalist กับตัวแทนของคิมแซรนโดยคิมซูฮยอนนะคะกล่าวต่อว่าหลังจากเปิดเผยความสัมพันธ์ของผมกับคิมแซรนพวกเขาใช้การโทรศัพท์ที่บันทึกไว้เพื่อให้ดูเหมือนว่าบริษัทของผมกดดันเธอโดยการส่งจดหมายฉบับที่2เพื่อเรียกร้องการชำระหนี้แต่การโทรศัพท์ที่บันทึกไว้เมื่อปีที่แล้วกับคลิปเสียงที่ผมเปิดแสดงให้เห็นว่าการสนทนากับ CEO ของบริษัทผมเป็นคนละเรื่องกันผมบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องโกหกหรือไม่แต่ผมก็ยอมรับไม่ได้เช่นกันว่าผมทำอย่างที่พวกเขากล่าวอ้างดังนั้นเสียงที่ครอบครัวคิมแซรนเปิดเผยนั้นเป็นสิ่งที่เพิ่งบันทึกใหม่เช่นเดียวกันกับแชทที่พวกเขาออกมาแฉในข้อความเหล่านั้นมีหลายสิ่งที่บิดเบือนจนคิดว่าคิมแซรนเป็นคนเขียนมันภาพที่ถ่ายในปี 2019 ถ้าเป็นคิมแซรนจริงๆเธอคงไม่เข้าใจผิดเรื่องอายุเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะเข้าใจผิดเรื่องชื่อเอเจนซี่และระยะเวลาในสัญญาที่เธอเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ของเราและเธอเซ็นสัญญาในฐานะนักแสดงเท่านั้นเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคัดเลือกนักแสดงหรือกำกับภาพคำรับรองและหลักฐานปลอมๆเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นเพียงเพราะเราคบกันพวกเขากล่าวหาว่าผมเป็นพวกชอบเด็กและกล่าวหาว่าผมเป็นพวกหมกมุ่นโดยอ้างอิงจากบทสนทนาในกาเกาทอล์กที่เราคุยกันในปี 2016 แต่บุคคลที่กำลังสนทนากับคิมแซรนไม่ใช่ผม แต่เป็นบุคคลอื่น เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ ผมจึงขอให้มีการวิเคราะห์การสนทนาที่เปิดเผยโดยครอบครัวของคิมแซรนในปี 2016 2018 และปีนี้ ทางเอเจนซี่ได้แสดงให้เห็นว่าการสนทนาที่เกิดขึ้นในแต่ละปี เกิดขึ้นโดยคนละคนกัน มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายและวิดีโอ รวมถึงการสนทนาบนกาเกาทอล์กที่ไม่ใช่ของจริง แต่ถูกดัดแปลงอย่างชาญฉลาด ผมจะรับฟังคำวิจารณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจของผม แต่ไม่ได้หมายความว่าผมยอมรับ ผมจะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานที่ครอบครัวของคิมแซรนนำมาเปิดเผยอย่างละเอียด หากหลักฐานทั้งหมดเป็นความจริง ผมหวังว่าหลักฐานเหล่านั้นจะได้รับการยืนยันทางกฎหมาย หลังจากการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน ผมมีคนที่ต้องรับผิดชอบ ผมเห็นผู้คนที่รักผมต้องเจ็บปวดและทรมานทุกวัน ผมกลัวว่าสิ่งที่พวกเขาเปิดเผยในวันนี้จะบิดเบือนจนทำให้ผมกลายเป็นฆาตกร ถ้าผมยอมจำนนต่อแรงกดดันนั้น และพูดว่าสิ่งที่ไม่จริงคือเรื่องจริง ผมจะทรยศไม่เพียงแต่ตัวเอง แต่ยังทรยศต่อผู้คนที่มอบความเชื่อและความรักให้กับผมอีกด้วย ผมจะไม่ทิ้งความเจ็บปวดไว้กับพวกเขาไปตลอดชีวิต โดยการบอกพวกเขาว่าพวกเขาถูกหลอกโดยคิมซูฮยอนที่พวกเขามองว่าเป็นคนดี ไม่ว่าผมจะใช้ชีวิตด้วยการสวมหน้ากากในฐานะคนดังมากแค่ไหน แต่ผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ผมทำสิ่งที่ผมทำได้ไปแล้ว และผมจะยอมรับคำวิจารณ์ใด ๆ ก็ตามสำหรับเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำคือผมอยากล้างมลทินให้กับชื่อเสียงของผม ผมจะไม่ขอความไว้วางใจจากพวกคุณ แต่ผมจะพิสูจน์มัน หลังจากนั้นค่ะทนายของคิมซูฮยอนก็ได้กล่าวต่อว่าคิมซูฮยอนและค่าย Gold Medalist จะยืนหยัดตามเจตนารมณ์ของเขา และขอให้สำนักงานกฎหมายดำเนินการพิจารณาคดีทั้งอาญาและแพ่ง เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เราจะยื่นฟ้องครอบครัวของคิมแซรนและช่อง YouTube ที่เกี่ยวข้อง โดยจะเรียกร้องค่าเสียหายมูลค่า 12,000 ล้านวอน หรือประมาณ 276 ล้านบาท ต่อสำนักงานอัยการสูงสุด ทั้งนี้เหตุผลที่พวกเราไม่อนุญาตให้ตั้งคำถามในการแถลงข่าวครั้งนี้ เพราะในขณะนี้คดีดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการสอบสวน ซึ่งหลังจากที่ทนายกล่าว คิมซูฮยอนและทนายก็ได้ขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง พร้อมแสดงหลักฐานที่ยืนยันข้อเท็จจริงในฝั่งของเขา เพื่อโต้กลับหลักฐานของครอบครัวคิมแซรน อย่างไรก็ตามค่ะการแถลงข่าวของพระเอกหนุ่มคิมซูฮยอนยังไม่จบเพียงเท่านี้ งานนี้เราคงต้องรอติดตามข้อสรุปจากการเปิดหลักฐานทั้งหมดของคิมซูฮยอนกันต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม อีจันบันเทิงจะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ